กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องmtogameก็อยู่ผมนะ เกมรวมอนิเมะนะเช่นเดิมนะผมก็มีเทคนิคลับมาบอกนะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะวิธีหาอลิสแสงนะได้จากไหนนะผมโดยที่ไม่ต้องเปิดหานะผมนะแถมได้ทั้งแต้ม ได้ทั้งกิจกรรมได้ทั้งของนะครบเลยนะฮะ ทำง่ายๆเพียงตามนี้นะฮะก็ก่อนจะไปดูนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะไม่ว่าจะเป็น Honkai Star Rail Genshin Impact Saints Row นะ Cabal นะแนว FPS Valorant Free Fire PUBG นะ ROE มีโปรโมชั่นทุกวันนะ LINE แอดเว็บไซต์ Facebook ตามนี้เลยฮะ ไปดูได้ที่ www.otopup.com แล้วว่ามีร้านไหนรับเติมเอ้ยร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างนะแล้วก็เพจ OTOPUP ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมครับเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะฮะ อันดับแรกนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคือช่วงแรกๆก็จะกลัวเรื่องของเพชรตรงนี้เนาะ ตรงเมาส์ที่ผมชี้อยู่นะ ตรงเพชรตรงนี้นะครับ ซึ่งแรกๆมันอาจจะใช้เยอะในการเรื่อง อัพหินอัพขั้นเนาะที่เราต้องใช้นะครับ หินอัพขั้น อันนี้ครับผม เนี่ยฮะที่เหมือนลูกระเบิดนะ 8,700 เนี่ย ซึ่งหลังๆเนี่ยมันก็จะได้เยอะเองจากการไต่หอคอยเนาะ ซึ่ง วิธีหาอลิสอย่าง ID นี้ผมก็ยังไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของโก้นะฮะบอกผมมาผมก็เอามาบอกกับทุกท่านนะผมว่าเผื่อผู้เล่นใหม่ทำไม่เป็นนะฮะอยากได้อลิสไม่ต้องรีหาให้เมื่อยนะฮะแต่ถ้ารีหาได้มันก็จะดีมันก็ทำดาวแดงได้เนาะ ก็ ไม่ต้องพูดล่ำทำเพลงเกริ่นไว้แค่นี้ก่อนเนาะ พอแล้วก็ <laughs> วิธีก็ตรงนี้เลยครับผม มาที่ร้านค้า นะครับผม ซื้ออันนี้ทุกวันวันละใบก่อน ช่วงแรกซื้อวันละใบก่อน พอช่วงที่2เรามีเพชรเหลือแล้ว ซื้อวันละ2ใบเลยนะครับมีกำหนดเวลาด้วยนะครับ นี่อันนี้นะฮะวันละ2ใบถ้ามีแล้วนะ เวลาเราส่งตัวละครออกไปหาของเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเราส่งหาได้600เพชรอย่างเงี้ย300เพชรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็เตรียมซื้อได้เลย2ใบนะครับผม ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราก็ได้คืน ซื้อวันละ2ใบหรือว่าวันละใบแล้วแต่เพื่อนๆเนาะเอาให้มันทันแล้วกันนะครับผมนะ พอซื้อเสร็จปุ๊บ เราก็มาเปิดนะฮะตรงนี้ครับผม บางคนเป็นผู้เล่นใหม่เนาะเขาไม่รู้จะเปิดยังไงก็ เปิดตรงนี้ครับข้างล่างนะฮะตู้ล่างนะฮะ เลือกเลยจะเปิด เผ่าไหนนะฮะ พอเปิดเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะผม มันก็จะได้แต้มตรงนี้มาเห็นไหม17นะ แต้มตรงขวามือนะฮะดูดีๆฮะอธิบาย ตามเมาส์เลยนะ ไม่ต้องถามใต้คลิปนะ <laughs> นี่ฮะนี่ครับจะได้17ใช่ไหม พอได้ตรงนี้มา ไปแลกตรงไหนนะฮะเห็นไหมมันจะเขียนคำว่าแลกฮีโร่ไม่ใช่เปลี่ยนฮีโร่นะครับผม มันจะเขียนว่าแลกฮีโร่ แล้วกดคำว่าแลกฮีโร่นะฮะ ตอนนี้เราต้องการแลกอลิสแสงใช่ไหมเรากดแสงเลยครับผม ใช้เพียงแค่30ใบ30แต้มเท่านั้นนะ ไม่ได้45แต้ม45แต้มนะ นั่นเป็นตัวคอนะอันนี้ใช้เพียงแค่30แต้มเท่านั้นนะ เพื่อนๆก็ได้อลิสไปใช้งานและบุก ด่านฝ่าดงนะไต่หอคอยไต่เมฆเหาะเหินเดินอากาศได้นะผม ก็จะพาไปด่านไกลมากนะ ผมก็พยายามเปิดอยู่นะครับผมเนาะ เพราะไอดีนี้ผมเล่นช้าประมาณ2วัน 2วันนี้ตู้มันจะไปแล้ว แล้วแถมยังได้ตรงนี้ด้วยครับเนี่ยรูปถ้วยนะฮะ แถมยังได้รางวัลตรงนี้ด้วยเหลือเวลาอีกแค่1วันนะ19ชั่วโมงนะ ไอดีนี้ผมอาจจะไม่ทันเพราะว่า ผมเล่นช้าประมาณ2วันแล้วไม่ค่อยได้ซื้อ ใบแดงด้วยนะไม่เหมือนไอดีหลักผมซื้อกระจุยเลยนะ นี่ อีก2วันก็ได้แค่4แต้มนะ แต่ว่าไม่แน่กิจกรรมมันอาจจะมาอีกนะครับผมไปแล้วอาจจะมาอีกก็ได้ นะแต่ว่ายังไงจะไปก็ช่างมันกิจกรรมนี้ยังไงเราเอาแลกแต้มไว้ ยังไงแต้มก็อยู่ตลอดเวลากิจกรรมไปก็ถ้าไม่มาอีก ตรงนี้ไม่ทันก็ช่างมันนะผมเนาะ แต่ยังไงก็ซื้อในร้านตรงนี้ไว้ ร้านที่2นะเนี่ยซื้อไว้ ยังไงแต้มเราก็ได้อยู่ดีครับผม นี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะเร่งซื้อทุกวันทุกวันเนี่ย แล้วก็แลกฮีโร่ตรงนี้นะครับผม เจ้าท่าแสงเจ้าตัวไหนครับผมถูกๆเยอะแยะ แต่ผมแนะนำให้เอาอลิสก่อน สำหรับคนที่ขี้เกียจคืออลิสตัวเดียวไม่ต้องทำดาวก็ได้ เอาไปแชร์เลเวลนะครับผม ทำ5ตัวให้เป็นดาวแดงแล้วก็ไปแชร์เลเวล ประมาณนั้น นี่นะครับเป็นเทคนิคลับเล็กๆน้อยๆนะเคล็ดลับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เลื่อนดูนะประมาณนั้น นึกว่ามันไม่มีแต่มันมีให้แลกนะประมาณนี้นะใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะส่วนที่คนที่ยังไม่รู้ก็ ทำตามที่ผมบอกแล้วกันเพราะว่าเพชรหลังๆจะได้เยอะแล้วเห็นไหม 16,000เลยนะประมาณนี้นะ ก็มาบอกเทคนิคลับนะข้อมูล หลายคนอาจจะไม่รู้สำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะฮะ ยังไงก็ไปทำแล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม